ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมดีเจต้นพรชัยนะครับทีมนักวิชาการบริษัทรากแก้วพร้อมกับ
ผมดีเจปุ๊กิตกรทิพย์โชติครับผม
ดีเจปุ๊ นะครับเป็นนักวิชาการเป็นตากล้องให้นะครับแล้วก็มีคุณพ่อเจียงนะครับ
ครับ
เป็นฝ่ายการตลาดนะครับที่สาขา
อำเภอศรีธาตุครับผม
ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ ครับ
วันนี้ได้มีการมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังที่จังหวัดอุดรธานี
ครับผม
หัวมันวันนี้ก็ถือว่าลูกค้าพอใจมากนะครับเอาแนะนำตัวนิดหนึ่งครับคุณลุงซื้อหยังครับเว้าเล่าก็ได้ครับ
ปราสาทโสภาคำ
คุณลุงประสาทโสภาคำเนาะอยู่บ้านใดครับ
บ้านท่าให้
ท่าไฮ
ให้ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุนี่แหละ
ครับจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ
อุดรธานี
ของเรานี่เองเนาะ
ครับผม
ปลูกมันสำปะหลังกี่ไร่ครับคุณลุง
สิบไร่
สิบไร่เนาะพันธุ์ที่ใช้ปลูกพันธุ์อะไรครับ
เจ็ดสองครับ
พันเจ็ดสองนะครับอายุที่ขุดกันประมาณหนึ่งปีไหม
หนึ่งปีสิบสองเดือนครับสิบสองเดือน
อ่าสิบสองเดือนถึงจะอายุขุดนะครับผม
ครับ
วันนี้อายุได้สิบเดือนนะครับวันที่ถ่ายทำข้อมูลวันนี้นะครับเลยขออนุญาตได้ขุดดูหัวมันก่อนนะครับเพราะว่าคุณลุงได้เอาปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบตัวเร่งหัวมันตัวนี้นะครับผม
ครับครับ ครับ
นะครับมามาฉีดด้วยเนาะฉีดตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
สองเดือนครับ
สองเดือนครั้งหนึ่งและฉีดอีกครั้งตอน
ครั้งหนึ่ง วันที่สิบห้าครั้งวันที่วันที่
ไหนครับ ห่างไปอีก
อีกสิบห้าวัน
สิบห้าวันสองเดือนครึ่งฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นฉีดเพียงสองครั้งเท่านั้นเองนะครับผมแล้ววันนี้อายุมันได้สิบเดือนพอดีเนาะ
สองสองสองครั้ง สิบเดือน ครับ
พอใจไหมครับเห็นหัวมันขนาดนี้
โอ้พอใจเลยครับมันหัวดก
พอใจบ่
หัวดกหัวใหญ่อยู่
ครับขนาดหัวก็ไม่ใช่ว่าเล็กเท่าไหร่นะ
หัวใหญ่
ป๊าด
ครับเพราะได้ทั้งดกหัวนี่ก็ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ
ครับอืม
หัวบ่น้อยหัวบ่ใหญ่อันนี่
อย่างนี้ หัวใหญ่ด้วยนะครับและดกนับดูหัวนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน่าจะสิบกว่าด้วยครับเพราะอยู่ชั้นข้างล่างอีกนะครับ
หัวใหญ่ อืม
ครับ
ครับผม
ความดกความความใหญ่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
ถ้าขนาดนี้ถือว่าพอใจไหมครับคุณลุง
พอใจอยู่แล้วครับ
พอใจเนาะ
ครับ
ครับเปอร์เซ็นต์แป้งอะไรดูภาพรวมน่าจะใช้ได้ด้วย
นะครับครับ
นะครับรอเดือเหลือตอนขุดอีกอย่างเดียว
ครับ
แล้วปีนี้คุณลุงยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับแต่ปีหน้าแนะนำเลยนะครับขุดไปแล้วใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวตัวนี้อ่านะครับรองพื้นได้เลยไร่ละหนึ่งกระสอบ
วาน งานเรื่องวานแล้วจังยก
จะดีกว่านี้มาก
ครับ
แล้วก็ได้ฉีดชุดทางใบนะครับชุดเร่งเร่งหัวมันตัวนี้เข้าไปนี่จะสมบูรณ์กว่านี้อีกเยอะเลย
ครับ
นี่แค่ได้เจอชุดฉีดอย่างเดียวของบริษัทรากแก้วนะครับก็ยังถือว่าพอใจเนาะ
ครับ
ถือว่าพอใจใช้ได้ไหมครับคุณลุงแบบนี้
โอ้ยก็ใช้ได้แล้วครับครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เนาะ
ปันนี้ครับ
ตามที่ปลูกมันมาเห็นขนาดนี้ก็ถือว่าประทับ
โอ้ย
ครับ
ใจแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ได้ทั้งดกความใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
ใหญ่
ใช้ได้
นะครับ
ครับผม
แล้ว
น้ำหนักน้ำหนักไม่ต้องเป็นห่วงครับคันรุ่นนี้
น้ำหนักบ่ต้องห่วงครับรุ่นนี้
ถ้าเห็นแบบนี้น้ำหนักใช้ได้ไหมครับจาก
โอ
ใช้ได้
ประสบ้การณ์ที่ปลูกมันมา
ยไม่ต้อง ครับใช้ได้แล้วน้ำหนักนี่ครับเออโอ้
ใช้ได้เลยเนาะน้ำหนักคิดว่าผ่านด้วยเนาะ
ครับ
ใช่
ครับเพราะว่าแน่นมากได้ซูมดูใกล้ๆแล้วใช่ไหมครับดีเจปุ๊
ครับผมปีปีที่แล้วได้จักตันครับต่อต่อไร
ปีที่แล้วได้เยอะไหมครับ
ตอนนี้ก็โอ้ยเนี่ยมันบ่ไหลบ่ถือได้มันบ่บ่
บ่ไม่ได้ประเมินเนาะอ่าครับไม่เป็นไรครับ
ครับไม่ได้ประเมินเพราะว่ามันบ่ทันได้ใส่อีหยังนะ
เดี๋ยว ครับ อ่าได้แต่รุ่นนี้เดี๋ยวยังไงจะได้เก็บสถิติด้วยว่าสิบตันของคุณลุงจะได้เท่าไหร่เนาะ
นั่น ครับ
อ่าเดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งนี้นิดหนึ่งครับมาดูหัวใหญ่ๆกันบ้างครับ อ่าต้นนี้ไม่ได้ดกมากแต่ได้ดูหัวใหญ่ครับอ่า
โอ้ต้นนี้หัวใหญ่กว่าเดิมครับผม
เชิญนั่งที่เดิมเลยครับอ่าตรงนี้อ่าครับมาดูต้นนี้ครับอ่าครับผมตัวนี้หัวนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับเทียบเข้ากับแขนผมแล้วเป็นยังไงครับ
อาเทียบข้อแขนนิดนึง
นะครับถือว่า
โอ้สามสี่แขนยังไม่เท่า
อ่านะครับถือว่าใหญ่นะครับผม
ครับผม
ซ้ำแข็งซ้ำแข็งพุ่นครับ
ถ้าใหญ่อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
ซ้ำแข็งเลย
ใหญ่มากๆเลยเห็
ครับผม
นี่รุ่นนี้เนี่ย
นชัดไหมครับดีเจปุ๊
เห็นชัดครับ ประมาณ
อ่า
น่าจะสามแขนสี่แขนนะ
รุ่นนี้ก็บ่ต้องห่วงแล้วกันรุ่น
ครับ ถ้า
โอ้ใหญ่
นี้เออ
รุ่นนี้นี่ใช้ได้เนาะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้ ถือว่าพอใจเนาะ
ซ้ำแข็งเลย
ครับ
คุณลุงเนาะ
ครับผม
ครับผม
รุ่นนี้นี่ปาดโถหาใช้ยากไปแล้วหายากไปแล้ว
เนาะ รุ่นนี้ถือว่าประทับใจ
เสียบ
เออ
เสียบ
ขนาดเพียงได้ฉีดเพียงสองครั้งเท่านั้นเอง
เสียบข้างบ่ได้หายากเลย
เออ
มันหัวมันในหางไดโนเสาร์เหรอเนี่ย
ไว้เสียบใส่แลนไปขายคนห้องน้ำทาง
โอ้ย
แมนบอ
ไปแล้วเนี่ย
เอาไปขายเอาไปขายโรงงานในไก่นี่ก็
เดี๋ยวอีก
เออ
จะถามเลยเนาะ
เนาะ ครับผมแป้งน่าจะดีด้วยใช่ไหมครับเห็นอย่าง
แป้งดีแป้ง
ครับโอ้แป้ง
นี้ถือว่า
แป้งดี
ดีเลยครับคนฮอด
ใช้ได้เนาะแป้งดี
เออแป้งดี
ขวบแป้งดี
เลยเนาะถ้าถึงขวบจริงๆถึงสิบสองเดือน
ครับโอ้แป้งดีบ่ธรรมดา
แป้งดี
จะใช้ได้เนาะ
เจ็ดสองก็ฮอดขวบ
เจ็ดสองนี่สุดยอดเลย
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเหลืออีกเพียงสองเดือนนะครับเดี๋ยวทีมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจะได้ติดตามผลให้ว่าสิบไร่ของคุณลุงนี้
เจ็ดสอง
ได้กี่ตัน
จะได้ทั้งหมดกี่ตัน
เออ
กี่ตันครับครับครับ
จะได้เก็บข้อมูลให้ด้วยนะครับ
อืม มา
ครับครับสิเก็บข้อมูลไว้ให้อยู่
สิมาสิสิสิมาไทยอีกเทีนึง
ครับผม ฮะ ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับที่ให้มาสัมภาษณ์ถึงแปลงนาเลย
อืมไทย
ครับครับ
นะครับครับขอบคุณครับครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับ